ผลของธรรมะจะประสบพบพานจะปรากฏในจิตใจของเรานี่ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันรวยขึ้นมามันอะไรขึ้นมาขอให้ว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันดีขึ้นมามันไม่รวยก็ช่างหัวมันจิตใจที่เคยโลภมันลดลงจิตใจที่เคยโกรธมันลดลงจิตใจที่เคยหลงมันลดลงความยึดมั่นถือมั่นที่มีจำนวนมากจะเป็นทุกข์มันลดลงจนผ่อนคลาย นั่นเนี่ยผลของมันเอากิเลสมาเป็นเครื่องวัดอย่าเอาอย่างอื่นมาเป็นเครื่องวัด เนี่ยที่ท่านกล่าวว่าสุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ ผู้มีปัญญาให้ความสุขแก่ผู้อื่นแล้วตนเองก็ได้ความสุขด้วย คิดถึงการกระทำของตนเองเวลาใดมันชื่นใจยกมือไหว้ตนเองก็ได้ ความเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัว จะมีความสุขเมื่อได้เอาเปรียบผู้อื่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนตนเองก็มีความสุขอยู่ได้ แต่คนที่มีคุณธรรม โดยเฉพาะธรรมะชั้นสูงที่พระพุทธเจ้าปลุกเราให้พระสงฆ์ ทุกรูป ถ้าเธอจะไปเทศสอนใครก็ตามจะอนุเคราะห์ใครก็ตาม ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นมิตร สหายไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นอำมาตย์ข้าราชการพระราชามหากษัตริย์ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นญาติเป็นสายโลหิตเป็นพ่อเป็นแม่ เธอจงไปแนะนำพร่ำสอนชักชวนบุคคลเหล่านั้น ให้เสพให้ตั้งมั่นให้สมาทานถือเอาอยู่ซึ่งคุณธรรมสี่ประการคือศรัทธาศีลจาคะปัญญา ถ้าเธอสามารถทำให้เขาตั้งอยู่ในธรรมสี่ประการนี้ได้ เรามองไม่เห็นการที่ภิกษุจะทำประโยชน์อันเลิศอื่นใดที่จะยิ่งกว่า การที่เธอได้นำพหุชนทั้งหลายให้ปฏิฐานมั่นในอริยญยธรรม ธรรมสี่ประการนี้ถ้าเธอทำได้ก็เหมือนเธอได้นำบุคคลเหล่านั้นพหุชนเหล่านั้น ไปประดิษฐานไว้บนสวรรค์เธอได้ปิดประตูนรกปิดประตูอบายให้แก่เขาแล้วโดยสิ้นเชิง เยเตภิกขเวอนุกัมปยาทะเยจะโซตัพพังมันเยยุงภิกษุทั้งหลายชนเหล่าใดที่เธอจักพึงอนุเคราะห์ชนเหล่าใดที่พอจะพูดกันรู้เรื่องพอจะรับฟังคำสั่งสอนได้ มิตตาวาอามัจจาวายาติงวาซาโลหิตาวาเตภิกขเว จุตูสุโสตปฏิยังเคสุสมาทะเปตภาวิเนเสตภาปฏิท่าเปตภา มิตรก็ดี อำมาตย์ราชการก็ดี ญาติก็ดี สายเลือดของตนเองก็ดี เธอจงไปแนะนำพร่ำสอนชักชวนวิงวอนให้เขาเหล่านั้น ปฏิบัติถือเอาสมาทาน ประดิษฐานจิตใจ ไว้ในคุณธรรมสี่ประการนี้ ถ้าเธอทำอย่างนี้ได้ เขาไม่มีทางที่จะตกต่ำ อวินิปาตธรรมโม เขาไม่ตกลงไปในทางที่ทำ เขาจะไม่ตกต่ำไปสู่กุอกุศลธรรม นิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโนที่เขาจะบรรลุธรรม โพธิญาณในเบื้องหน้า